ครับท่านผู้ชมครับทีนี้บ่าวสมบัติพาท่านผู้ชมมาชมงานทำเขื่อนริมโขง ข้างสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม งานก็ก้าวหน้าไป เยอะแล้วนะ อันนี้บ่าวสมบัติยืนดู ที่เขาถมหินขึ้นมานี่ก็สูงแล้วประมาณ เกือบยี่สิบเมตรได้หรือเปล่าไม่รู้นะสูงมากๆเลยครับตรงนี้ แต่ก็คงยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะคงจะสูงมากๆเลย คนงานก็ฝั่งทางโน้นก็กำลังทำงานกุลีกุจอกันทำกันอยู่นะครับพี่ชนผู้ชมครับ <coughs> ต้องทำให้เสร็จก่อนน้ำมาปีนี้น้ำคงมาแต่เช้าแต่ผมปีต้นปีนะครับท่านผู้ชมพยากรณ์ว่าอย่างนี้นะ อันนี้ถ่ายอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะลงไปถ่ายข้างล่างขึ้นมาจะสูงขนาดไหนตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สูงว่า อันนี้สูงแล้วนะบ่าวสมบัติเดินยืนอยู่ข้างบนเลยนะก็สูงแล้วล่ะนะครับ มีคนงาน กำลังทำงานกันอยู่ สูงมากๆเลยอ่ะ สูงมากๆเลยตรงนี้ คงทำเป็นบันไดนะครับท่านผู้ชม บันไดลง ชมน้ำโขง ตรงนี้คงเป็นบันได งานก้าวหน้าไปเยอะครับท่านผู้ชมงาน ก่อสร้างเขื่อนริมโขงสนามแข่งเรือบึงกาฬครับท่านผู้ชม
สูงครับท่านผู้ชมสูงมากๆเลย
งานก้าวหน้าไปเยอะแล้ว
ว่าเขาคบกันในตอนนี้
สูงมากๆเลย สูงครับท่านผู้ชมครับสูงมากๆเลยน่าจะประมาณสักยี่สิบเมตรได้ฝ่าความสูง นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เสร็จไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าร้อยละเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จไปได้เรียบร้อยแล้วบางส่วนนี้นะครับพี่น้อง ดูนะครับ สูง ยาว ขาว <laughs> สูงมากๆครับท่านผู้ชมครับ ข้างบนโน้นก็ยังไม่สุดพื้นที่เราต้องต่อเติมขึ้นไปอีกนะครับพี่น้อง นี่ตรงนี้ ถือว่าน่าจะได้ไปประมาณทัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ แต่ตรงอื่นไม่รู้แต่ตรงนี้เขาก็ทำเป็น แบบฟอร์มหรือตัวอย่างเอาไว้ว่าจะเป็นแบบนี้โครงการนี้เป็นแบบนี้เราก็ถ่ายเอาแบบฟอร์มตัวอย่างที่เขากำลังทำกันอยู่นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อันนี้จะเป็นบันไดครับท่านผู้ชม จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้นบันไดลง นี่ก็ทำได้เร็วนะ ดูแล้ว ก็ทำได้เร็วมากๆเลย <laughs> สมัยนี้เขามี ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายนะครับปูนก็ต้องเอามาจากโน่นเลย จาก โรงงานมาเทเทเท เพียงแต่ตีกรอบก็ถือว่าเสร็จนะครับ นี่ไม่รู้กี่ชั้นไม่รู้ว่าบันไดอะไร หลายขั้นบันไดอะครับท่านผู้ชมครับนู่นยังไม่สุดนะ จะมองเห็นในไกลนู่น คนงานกำลัง ทำบล็อกทำอะไรเทปูนกันอยู่ ภาพบรรยากาศงานก่อสร้าง งานก่อสร้างเขื่อนริมโขงนะครับ ท่านผู้ชม มาฝากท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่ง แต่มาเที่ยวนี้ก็งานก็ไปได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ งานเขาไปได้เยอะแล้ว คงดูแล้วคงทันฤดูน้ำที่จะมานี่นอนเลย ตรงนี้ก็น่าจะไปประมาณได้เท่าไหร่แล้วสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับท่านผู้ชม ขนาดยังไม่ถึงเดือนมีนานะ ขนาดยังไม่ถึงเดือนมีนาก็งานก็ก้าวไปได้ไกลมากแล้ว เมษาพฤษภานี้โอ้ก็คงจะโอเคนะครับท่านผู้ชมงานแถบนี้ ก็คง ได้ทันงานแข่งเรือ นะครับ งานแข่งเรือแน่นอนเลย อ่าดูเลยโอ้ขั้นบันไดสวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยขั้นบันได กำลังทำกันใหญ่นะ ตีขั้นบันไดครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยกินแล้วก็